เอาละครับสถานที่ที่เรากำลังจะไปแห่งนี้นะครับชื่อว่าถ้ำเลเขากอบก็เป็นอีกหนึ่งตำนานความเชื่อของคนตรังครับเขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้นะครับเกิดจากการเนรมิตขึ้นของเจ้าฟ้านาคาพญากอบจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบข้างในดีกว่าครับว่ามีที่มาที่ไปยังไง เอาละครับช่วงทางเข้าตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องนอนเข้าไปครับเพราะว่ามันแคบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับการมาเที่ยวถ้ำหน่อยนะครับ ช่วงช่วงเดือนไหนเข้าง่ายสุดพี่
มีนาถึงเมษา
มีนาถึงเมษาก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งแบบนี้สวยงามมากๆนี่ก็จะเป็นหินงอกหินย้อยอันนี้เขาบอกว่าถ้ำแรกนี่นะครับ เขามีชื่อว่า ถ้ำคนทันเขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้เนี่ย มีหินงอกหินย้อยบางอันเนี่ยที่เคาะแล้วจะคล้ายกับทำให้เกิดคล้ายๆกับเสียงดนตรีฉะนั้นเนี่ยตามตำนานเล่าว่ามีคนทันเนี่ยมาเล่นดนตรีให้กับนางกินรีซึ่งกำลังอาบน้ำในห้องนี้ฟัง จะไปหาหินอันนั้นเคาะดูก่อนนะว่าเป็นเสียงเป็นยังไง อืมเป็นเสียงดนตรีจริงด้วยครับแต่จริงๆอย่าไปเคาะมากเลยครับเพราะว่า เริ่มจะไม่เหลือแล้วฮะสาวใครไปใครมาก็เคาะกันทุกคนนะฮะ ผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะก็คือธารน้ำซึ่งไหลมาจากเทือกเขาบรรทัดนะครับแล้วก็ไหลพาดผ่านข้างล่างมาเนี่ยมันก็จะมีถ้ำแล้วก็จะมีห้องต่างๆที่เกิดขึ้นจากการไหลผ่านของน้ำแต่สิ่งที่คนที่นี่เขาเชื่อกันแล้วก็พูดต่อๆกันมาก็อาจจะเป็นตำนานความเชื่อเพื่อทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจก็ถือว่าเป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่ เมื่อเรามาดูแล้วก็ทำให้เราเพลิดเพลินได้อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้ำเจ้าสาวครับผมอันนี้นี่นะครับเขาบอกว่าถ้าใครที่ยังไม่มีคู่เนี่ยนะครับเข้ามาลอดใต้ถ้ำนี้นะครับก็จะกลับไปมีคู่นะครับ อันนี้มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นสิริมงคล อันนี้มาคนเดียวเป็นโสดกลับไปไม่เป็นโสดแน่นอน แล้วอันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้อยากมีคนหนึ่ง
อ๋ออยากมีคนนึงเอาละไปอันนี้แหละมา <laughs> เอาแล้วถ้ากำลังจะแต่งงานแต่งงานอะไรอย่างนี้ต้องเข้าไหนฮะ ตรงกลางอ้าวไปข้างหน้าเอ้ยเข้าได้ไหมเนี่ยโอ้ยเอาละเจอเนื้อคู่แล้ว เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในถ้ำมังกรแล้วครับเขาบอกว่าถ้ำมังกรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นถ้ำที่แคบที่สุดนะฮะการที่เราได้มาลอดถ้ำมังกรเนี่ยจะทำให้เรามีสิริมงคลโดยเฉพาะปีนี้ครับปีนี้เป็นปีมังกรด้วยนะฮะถ้าเผื่อใครที่ได้มาทำกิจกรรมนี้ก็อาจจะโชคดีตลอดทั้งปี อันนี้มันแนบมากๆฮะเราไม่สามารถเอาตัวออกไปนอกลำเรือได้เลยนะครับต้องนอนแนบเข้าไปแบบนี้นะฮะ โอ้โหโอ้โหน้ำหยดใส่นี่เป็นน้ำจากมังกร อือหือ อือหือ สุดยอดอะ นี่ใกล้มาก แนบชิด อันนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่ท้องมังกรถือว่าเป็นการผจญภัยอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าเผื่อมาเที่ยวถ้ำแบบนี้นะครับเราก็ต้อง adventure กันสักนิดหน่อยนะฮะ นี่มันใกล้มากๆเลยฮะ ใกล้มากอะ ใกล้จริงๆ ใกล้มาก แนบมากๆแนบมากๆ ถ้าใครที่ชอบ adventure เนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะเสริมดวงเสริมสิริมงคลในปีมังกรนี้นะครับก็ขอให้มาถ้ำเลเขากรอบครับแล้วก็มาลอดใต้ท้องมังกรที่ถ้ำมังกรแห่งนี้รับรองว่าคุณจะได้ทั้งความสนุกและจะได้ความโชคดีกลับบ้านคุณไปด้วยครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในถ้ำแห่งนี้นะครับล้วนแล้วเป็นสิ่งที่คอยสอนเตือนใจให้กับชาวบ้านคนเมืองตรังที่นี่ได้เป็นอย่างดีมากๆเลยครับดังคำที่ว่าไว้ว่าใช้ชีวิตอยู่อย่างไรให้กลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุดและเราจะช่วยกันรักษาสิ่งที่มีค่าแบบนี้เอาไว้ให้อยู่คู่กับเมืองตรังได้
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้สำหรับเมืองตรังนี่ผมว่าถือว่าเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์มากๆเพราะว่าทุกที่ที่ไปเนี่ยนะครับผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสและเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเขาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีที่มาอันยาวนานทั้งนั้นผมอยากให้คนตรังครับจงภูมิใจที่ได้เกิดบนแผ่นดินที่แสนจะมีค่าแห่งนี้สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณแอร์เอเชียนะครับที่พาผมเดินทางอย่างสะดวกสบายมาถึงเมืองตรังและวันนี้ Viewfinder ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยแสงสุดท้ายที่หาดปากเมงครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform ใหม่ Mitsubishi Mirage น้ำดื่มตราสิงห์ บาร์บีคิวพลาซ่า
ก่อนจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับหันมาร่วมกันรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนกันครับเพราะภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นนี้นะครับเราก็มีส่วนร่วมครับต้องช่วยกันใส่ใจกับสิ่งแวดล้อม อย่างที่ผมเดินทางในวันนี้ครับผมเดินทางเป็นร้อยๆกิโลเมตรผมเลือกใช้รถที่ติดระบบแก๊สครับต้องขอบคุณครับ Energy Reform เพราะเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ที่ช่วยให้ผมประหยัดค่าใช้จ่ายได้แถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก่อนออกจากบ้านเพื่อเดินทางท่องเที่ยวก็อย่าลืมถอดปลั๊กปิดไฟก่อนที่เราจะออกเดินทางท่องเที่ยวครับ